คุณกำลังฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่
คนตกงานช่วงนี้ก็เยอะ แต่คนได้งานก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ เศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีงานทำนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนตกงานเช่นเดียวกัน พอเวลาเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ย ภาพรวมของประเทศเป็นแบบนี้ ภาพรวมของโลกเป็นแบบนี้ แน่นอนครับ มันก็จะมีแต่ความรู้สึกหดหู่ ความรู้สึกกังวล แล้วก็ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอย่างแน่ เป็นใครใครก็ต้องกังวลใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะข่าวที่ออกจากตามหน้าหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์ต่างๆ ลดคนปลดคนปิดโรงงานนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ ข่าวในบ้านเราเนี่ยที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ย สื่อบ้านเราถนัดเอาเรื่องไม่ดี เล็กๆ เอามาขยายผลให้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูตามข้อเท็จจริงเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงอยู่บ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะเป็นตามที่เขาบอกนะฮะ ผมมีอย่างนี้ครับ มีคำถามมากมายนะครับ ที่ผมโดนถามเป็นประจำในเรื่องของการ เอ่อ หางาน ผมขอสรุปประเด็นอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเราจะหางานนะครับ ไม่ว่าช่วงไหนก็แล้วแต่เศรษฐกิจไม่ดียังไง ถ้าเรารู้เทคนิคหรือรู้แก่นในการหางานเนี่ย ยังไงก็หางานได้ครับ ไม่มีทางอดตาย และไม่มีทางหางานไม่ได้แน่นอน ดังนั้นเรามาลุยกันเลยนะครับ ผม ใช้ชื่อตอนนี้ว่า เฮ้ย มาดูกัน เทคนิคหางานนะครับ ให้ได้งาน ท่ามกลางเศรษฐกิจถดถอยนะฮะ ที่ว่า ต้องพูดเรื่องเศรษฐกิจถดถอย เพราะว่าเรากำลังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยจริงๆนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการแรกก่อนที่จะเริ่มหางานในช่วงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ก่อนอื่น ห้ามทำแบบที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือว่า สาด กราด โยนใบสมัครงานเป็นเข่งๆ ตามช่องทางต่างๆ ผมเห็นคนส่วนมากชอบทำอย่างนี้ครับ เข้าเว็บสมัครงานแล้วก็กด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 พืชส่งสมัครแม่งหมดเลย การทำกราดแบบนั้นเนี่ย อันตรายครับ <coughs> เพราะว่าเราทำแบบเหมือนคนหมู่มาก คนหมู่มากก็คิดเหมือนเรา เราก็คิดเหมือนเขา เมื่อคนหมู่มากคิดเหมือนเรา เราคิดเหมือนเขา ปริมาณของการสมัครงานเนี่ย เข้าไปหาตำแหน่งงานที่แบบกระจัดกระจายมากๆ มันก็จะเยอะ เมื่อไหร่จำนวนคนสมัครเยอะ แต่จำนวนคนรับน้อย ความน่าจะเป็นที่จะได้ก็ต่ำลงนะฮะ เพราะเหมือนเรายิงปืนน่ะ แต่เราไม่เล็งอ่ะ เราไม่ใช่ยิงแบบ sniper อะ เรายิงแบบปืนกล ปืนกลน่ะ กลาดไปทั่ว มันจะตายไหมครับ คู่ต่อสู้มันจะตาย ถ้าสมมติคู่ต่อสู้คืองานที่เราอยากได้ ยากครับ เพราะเพื่อนมันก็ยิงปืนกลอยู่ข้างๆเราเหมือนกัน ไม่รู้ใครตายก่อนหรือใครกระสุนหมดก่อน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยิงกราดเหมือนปืนกลสมัครงานแบบนี้เนี่ย คนที่ยิงกราดจะหมดแรงซะก่อน เพราะมันท้อครับ เราชอบไปนับจำนวน โอ้โห หนูผมสมัครเป็นร้อยเลยพี่ แต่กดแบบกราดรัวอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเรียกสัมภาษณ์ประมาณหลักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกไป ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แล้วเผลอๆได้แต่ได้งานที่ไม่อยากได้ เพราะอะไร เอ้า ก็ไปสมัครกราดไง ไม่ได้ศึกษาไง ไม่ได้วางแผนไง เอ้ย เอาเอาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ถ้าไม่ดีแล้วบริษัทปัจจุบันลาออกไปก่อน เอาไปทำปุ๊บ ไม่ถึง สี่เดือนเลย เบื่ออีกแล้ว ไม่ใช่ตัวหนูเลยค่ะ ไม่ใช่ตัวผมเลย งานมันไม่ใช่ ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอว่างานมันไม่ใช่ ก็ต้องย้อนกลับไปปัญหาเริ่มต้นนั่นแหละ ก็ยิงกราดไปทำไม ทำไมไม่ดูตั้งแต่แรก จัดเรียง ให้มันเข้าเป้ามันจะง่ายกว่านะครับ อย่ายิงกราดนะครับ ยิงกราดเนี่ยยิงเปลอะเละทุกรายนะฮะ อันที่สองนะครับ เราแทนที่จะยิงกราด แบบปืนกลต้องหันมาเป็น sniper การหางานที่ดีนะครับ ต้องเป็นแบบ sniper ความหมายก็คือว่า เลือกบริษัทเป้าหมายเลย อยากทำงานบริษัทเป้าหมาย บริษัทอะไร และจะดีไปกว่านั้นนอกจากรู้ว่าบริษัทอะไรแล้ว ตำแหน่งอะไรด้วย เพราะอะไร เมื่อไหร่เราชัดเรื่องนี้นะครับ เราจะมีข้อมูลของงานที่เราชอบอยู่ในมือได้ง่ายกว่า หรือ ขยันหาข้อมูลเรื่องนี้ได้ดีกว่า หรือมีบริษัทที่เราชอบ เราก็จะศึกษาข้อมูลบริษัทนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ มันจะมีประโยชน์มาก ถ้าได้เข้ารอบไปสัมภาษณ์ เรารู้ข้อมูลเรื่องนี้อยู่แล้ว การทำแบบนี้นะครับ ยิง แบบ sniper มันลด พลังงานที่สูญเสียไป ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมีการ shortlist มาแล้วว่า บริษัทกลุ่มนี้ เราสนใจอยากลองดู อยากลองสมัคร และ การหาข้อมูล ก็จะทำได้ง่ายกว่า เพราะจำนวนมันน้อยกว่ายิงแบบ ปืนกลเนาะ ถ้ายิงแบบปืนกลน่ะ เราไม่ได้ดูอะไรเลย แล้วโอกาสมันจะได้มันก็ต่ำ เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำบริษัทที่สมัครไปอ่ะ เอ้ย กูเคยสมัครบริษัทนี้ไปด้วยเหรอ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดแบบที่สองเนี่ยเลือกข้อดีมันมีเยอะ เรามีเวลาให้ทวดทบทวนกับตัวเองได้ว่า เอ้ย จริงๆแล้วกูชอบจริงป่าวะเนี่ย ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะ การที่ทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราได้เห็น หลายๆมุมมองในงานนั้นๆนะครับ เช่น พอเราดูบริษัทประเภทเดียวกัน ลองเลือก ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน สมมุติเราอยากอยู่วงการรถยนต์ เราก็ต้องดูแล้วว่าในวงการรถยนต์เนี่ยมีกี่บริษัทที่อยู่อันดับต้นๆ และตำแหน่งที่เราสนใจเนี่ย ในแต่ละบริษัทเนี่ย เขาต้องการคุณสมบัติอะไรบ้าง โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันจะคล้ายๆกันคุณสมบัติที่เขาต้องการ ดังนั้นถ้าเรามีโปรไฟล์ที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยของคุณสมบัติเหล่านั้น โอกาสที่เราจะจั่วเข้ารอบสัมภาษณ์ก็มีสูงเช่นเช่นเดียวกันนะฮะ มันก็ง่ายในการเตรียมตัว เพราะถ้าเกิดเราเลือกบริษัท ในกลุ่มที่เราอยากจะทำแล้วเนี่ย การเตรียมตัวมันง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องสเปะสปะด้วย ถัดมานะครับ ข้อที่สาม เป็น sniper ที่ดีนะครับ ข้อที่สามต้องเพิ่มเติมด้วยการที่ต้องเลือกกลุ่ม Target ที่เป็น growth อุตสาหกรรมที่มันเติบโตนะ growth growth หรือว่า specialize เพราะอะไร ดูอย่างช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้นะครับ อะไรมันขายไม่ดีบ้างอ่ะ โอ้เยอะแยะเลย ค้าปลีก ขายดีไหม ก็กำลังซื้อก็ถดถดลงไป รถขายไม่ค่อยดี อสังหาก็ไม่ค่อยดี ธุรกิจตอนนี้อะไรดีบ้าง ขนส่งโลจิสติก ออนไลน์มันมาแรงใช่ไหม หรือว่า ถ้าเป็นธุรกิจเฉพาะไม่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมาก อย่างเช่น โรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้ากระทบไหม เศรษฐกิจไม่ดี ยังไงก็ต้องจ่ายไฟอยู่ดีใช่ไหมครับ คนก็ต้องใช้ไฟอยู่ดี ก็กระทบน้อยหน่อยเป็นต้น กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ หรือหน้าที่การงานที่มันเฉพาะด้านมากๆเนี่ย ข่าวดีก็คือบางทีเนี่ย อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจถดถอยมากนัก ปัญหามันกลับมาตรงนี้ครับ งานปัจจุบันเราอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันเป็นเศรษฐกิจถดถอย แล้วเราควรทำยังไงดี ตอนนี้อาจจะยากนะครับ แต่เชื่อไหมครับ ถ้าเราเปิดใจนะฮะ งานที่เราทำอยู่แม้กระทั่งอยู่ในเศรษฐกิจที่ถดถอยเนี่ย บางที เราอาจจะฉลับไปทำในอุตสาหกรรมที่ดาวรุ่งก็ได้ เราต้องลองสมัครไปดูนะครับ เพราะว่าบางทีโปรไฟล์เราเนี่ย มันก็พอใช้ได้ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เนี่ย คนชอบคิดว่างานหายาก แต่ถ้าเรากล้ามากกว่าคนส่วนใหญ่ที่คิดว่างานหายาก ลองจั่วดูเนี่ย ข่าวดีอาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับ ลองดูนะฮะ ถัดมาข้อที่สี่นะครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับ อาจจะต้องเก็บคองอเข่านะฮะ นอกจากจะลองสมัครงาน แบบ sniper ดูแล้วเนี่ย บางที อาจจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ช่วงระหว่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะต้องกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็ กลับมาพัฒนาตัวเอง ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ อย่างน้อย อย่ามีทักษะทำงานแบบเดิมๆไปตลอดหลายๆปี อย่างน้อยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยควรเพิ่มทักษะใหม่ๆ สักสองตัวเป็นอย่างน้อย และจะดีมากเลยนะครับ ถ้าปีนี้เราอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ครึ่งๆกลางๆ ไม่ดีไม่เลว หรืออยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เอ่อ ไม่ค่อยดีในสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย แต่เรายังไม่ได้ถูกเด้งนะครับ ยังไม่ได้ถูกเทเนี่ย ลองเอาช่วงเวลานี้แหละครับ ลองดูว่า ถ้าต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองสักสองเรื่อง ไอ้สองเรื่องนั้นเนี่ย ควรเป็นเรื่องอะไร ผมให้ไกด์ไลน์ง่ายๆครับ สองเรื่องนั้นควรจะเป็นเรื่องที่ ไปดูในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นดาวรุ่งก็ได้ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะไปอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆ สมมุติอยากไปอยู่ในค้าปลีกโลจิสติก หรืออยากจะไปอยู่ในกลุ่ม ไอ ที เราต้องเพิ่มทักษะอะไรบ้าง แล้วไปเลือกมาสองตัว ก็เริ่มพัฒนาตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ช่วงที่แย่ที่สุดของเศรษฐกิจอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่เรากลับมาพัฒนาตัวเอง พอทุกอย่างกลับมา เราก็จะมีทางเลือกในการหางานมากขึ้นนะครับ หรือเผลอๆอาจจะโตในที่เดิมก็ได้ อันนี้ก็ ผลประโยชน์สองเด้ง ไม่อยากให้พวกเราพลาดโอกาสนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับ ก็ต้อง ดู งาน ในอนาคต ที่น่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจน้อย ผลกระทบต่อภาวะถดถอยน้อย จริงๆจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะเราก็ตอบยากว่างานไหนจะไม่มีผลกระทบ ปีนี้เกิดโควิด ปีหน้าอาจจะเกิดอย่างอื่นอีก ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะครับ งานอะไรก็แล้วแต่ที่จะได้เงินเยอะ และมีโอกาสไปต่อได้ง่ายที่สุด ผมค้นพบว่าต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการหารายได้ให้กับองค์กร หรืองานที่เพิ่มรายได้ให้กับองค์กร หรืองานที่ลดค่าใช้จ่ายให้กับองค์กร งานประเภทสามกลุ่มนี้นะครับ หารายได้ เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งใดก็แล้วแต่ ถ้าหน้าที่หลักๆเกี่ยวข้องกับสามเรื่องนี้ ไปต่อได้ครับ แน่นอน ถ้าเราเป็นคนหาเงิน ถ้าเราเป็นคนช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับองค์กร ที่ไหนก็ต้องอยากได้อยู่แล้ว ลองดูนะครับ วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำงานอยู่ในสามกลุ่มนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่า อนาคตเราจะทำไม่ได้ ลองดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่ อุตสาหกรรมที่เราอยู่ งานที่มันเกี่ยวข้องกับสามกลุ่มนี้ คือตำแหน่งอะไร และต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เอาเรื่องเหล่านั้นมาทำแผนการเรียนรู้ครับ เรียนรู้กันตั้งแต่วันนี้เลย ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำนี่แหละ มันจะเป็นพื้นฐานที่ดี ให้กับเรา ในการก้าวต่อไปในอนาคต ก็โดยสรุปนะครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน การหางานในช่วงเศรษฐกิจที่ถดถอยเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลย แล้วก็ใช้ได้ทุกกรณีนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง อย่ายิงปืนกลนะครับ สมัครงานอย่ายิงกราดแบบปืนกล สอง ให้เป็น sniper แทน สาม จะดีกว่ามากถ้าเป็น sniper ที่ เล็งงานที่เป็นงานเฉพาะด้าน งานเฉพาะด้านที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจน้อย หรือเป็นงานที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมดาวรุ่งณเวลานั้นๆ สี่ นะครับ พยายามนะครับ เพาะบ่มพัฒนาตัวเองในช่วงที่มันเศรษฐกิจถดถอย เพิ่มพูนทักษะใหม่ๆ อย่างน้อยสองตัว อะไรก็ได้ ห้า ถ้าทักษะนั้นเนี่ย เกี่ยวข้องกับ หาเงิน เพิ่มเงิน ลดค่าใช้จ่าย ยิ่งดี ถ้าเราทำสามตัวนี้ได้ ตำแหน่งที่เราทำเกี่ยวกับสามตัวนี้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เป็น survival ของจริง สำหรับวันนี้นะครับ พอดแคสต์ ตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอฝาก ให้ ผู้ฟังทุกคน คนทำงานทุกท่าน โชคดีนะครับ และก็ อย่าหลงเชื่อเป็นเหยื่อข่าวลวงข่าวลือ ใช้สติสัมปชัญญะ ของเราให้มากยิ่งขึ้น และบริหารความเสี่ยงชีวิต ให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดี แต่ไม่ได้หมายความว่า วันพรุ่งนี้มันจะไม่ดีนะครับ เตรียมตัวไว้ก่อน ปลอดภัยกว่า สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Podcast โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ สนับสนุนโดย เอ พี ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แถวหน้าในไทย